สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับประสบการณ์นะครับกับการใช้แชมพูป้าหวังนะครับ อันนี้นะครับใช้มาจนหมดขวดก็รีวิวได้นะครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับ ว่าตัวนี้เป็นแชมพูพวกลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะครับพอดีพี่อันมีปัญหาเรื่องการหลุดร่วงเส้นผมนะครับ ก็จะ เคยใช้นะครับมาหลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อนี้ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับเอ้ยที่ค่อนข้างที่จะใช้ดีนะครับลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้นะครับ ก็สิ่งที่มันเป็นข้อสังเกตนะครับก็คืออย่างแรกนะครับคือว่ากลิ่นสมุนไพรเนี่ยรู้เลยอะว่าเฮ้ยเขาใช้สมุนไพรมาผสมจริงๆอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่ถูกกับกลิ่นสมุนไพรพี่อันไม่แนะนำนะแต่ว่าถ้าเกิดใครว่าเฮ้ยพอใช้กับกลิ่นสมุนไพรได้เออคุณก็มาลองดูนะเพราะว่าถือว่าอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับกับอย่างที่สองนะครับตัวนี้เป็นแชมพูนะครับแนะนำนะครับ ซื้อครีมนวดด้วยนะครับเพราะหรือนะครับใช้ยี่ห้ออื่นหรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเฮ้ยรู้สึกนะครับว่าเฮ้ยเนื่องจากมันใส่สมุนไพรมาไงแล้วมันเป็นแชมพูซึ่งเป็นแชมพูจริงๆครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีครีมนวดผมนะผมเราก็จะมีอะไรการแข็งอะไรนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้แนะนำนะครับก็ควรที่จะซื้อครีมนวดด้วยนะครับแต่ว่าของพี่อันไม่ได้ใช้ของครีมนวดป้าหวังนะพอดี ไปใช้ของยี่ห้ออื่นเพราะมันก็มีครีมนวดของยี่ห้ออื่นนี้พี่อันยังเหลืออยู่ก็เลยยังไม่เคยได้ทดลองใช้ครีมนวดนะครับแต่ว่าเคยใช้แต่แชมพูซึ่งถือว่าเฮ้ยแชมพูก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ดีนะครับผมโอเคครับก็นะครับใครชอบกลิ่นที่เป็นธรรมชาติ กลิ่นสมุนไพรอย่าใช้ว่ากลิ่นธรรมชาติเลยกลิ่นสมุนไพรแบบเชิงสมุนไพรจีนอ่ะถ้าเกิดคุณ ใช้กลิ่นนั้นได้คุณก็มาลองตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้ก็ราคาไม่ค่อยแพงมากนะเพราะถือว่าถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าอย่าลืมต้องมีครีมนวดนะจ๊ะโอเคครับได้จบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับหรือใครอยากสนับสนุนเนี่ยนะครับมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า